ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับคุณผู้ชม 28HB News จากแนวหน้า หลับเถิดประชา ทหารกล้าจะคุ้มภัย นี่ไม่ใช่แค่คำขวัญ แต่คือภารกิจของลูกผู้ชาย ท่ามกลางความมืดมิดของค่ำคืน ตอนนี้ผมพาคุณผู้ชมมาเกาะติดสถานการณ์กับกรมทหารพรานที่ 14 ที่กำลังปฏิบัติการสำคัญ กองร้อยหน่วยขึ้นตรง เพราะเขาออกลาดตระเวน ซุ่มเฝ้าตรวจตามแนวชายแดนไทย เมียนมา นี่คือการปกป้องอธิปไตยของชาติ ป้องกันการรุกล้ำ สกัดกั้นการทำผิดกฎหมายทุกรูปแบบ ตั้งแต่การลักลอบเข้าเมือง ยาเสพติด ไปจนถึงการค้าของเถื่อน พวกเขาต้องอยู่กับความเสี่ยงทุกวินาที สุดยอดหน่วยกล้าตาย คือผู้ปิดทองหลังพระตัวจริง ที่ทำให้คนไทยหลับสบาย ตื่นเช้ามาอย่างปลอดภัย พวกเขาเป็นกำแพงเหล็กที่ไม่มีวันยอมให้ใครมาทำลาย คุณผู้ชมครับ อยากให้กำลังใจฮีโร่ของเราไหมครับ กดไลค์ให้กับความกล้าหาญ คอมเมนต์ส่งพลังบวกให้ทหารพรานที่ 14 และกดติดตาม 28HB News ไว้เลย เพราะที่นี่คือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน เราจะลุยทุกสถานการณ์ ไม่มีตกข่าว เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ